ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 21 นะครับ เป็นข้อสอบ o-net ปี 54 ข้อ 14 ตอนที่ 1 นะครับผม โจทย์กำหนดให้ ABC เนี่ย มุม C มุมฉาก D เป็นจุดบนด้าน AB ที่ทำให้ CD ตั้งฉากกับ AB นะครับ โดยโจทย์กำหนดให้ AB เท่ากับ 20 หน่วย CD คือ 8 จงหาความยาวด้าน AD ที่ยาวมากที่สุดที่เป็นไปได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเริ่มจากวาดรูปก่อน โจทย์บอกว่าสามเหลี่ยมรูปนี้มี D ทำให้ CD ตั้งฉากกับ AB เพราะนั้นเนื่องจากว่ามุม B บวกมุม A จากรูปใหญ่นะครับ มุม B บวกมุม A เนี่ยเท่ากับ 90 องศา เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ามุม C ตัวนี้ก็ต้องมีขนาดเท่ากับอัลฟาเหมือนกัน เพราะถ้าดูสามเหลี่ยม BCD เซตาบวกอัลฟานี้ก็ต้องเท่ากับ 90 องศาเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าจากรูปสามเหลี่ยม ADC จะได้ว่า tan อัลฟามีขนาดเท่ากับนะครับข้ามฉากข้ามชิดก็คือ 8 ส่วน x ในขณะที่สามเหลี่ยม BCD นะตัวนี้ถ้าทั้งหมดคือ 20 ตัวนี้ก็คือ 20 ลบ x นะครับ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม BCD เนี่ย tan อัลฟาเหมือนกัน มีค่าเท่ากับ 20 ลบ x ส่วน 8 นะ tan อัลฟาเหมือนกันจับเท่ากันได้ เพราะฉะนั้นกลายเป็น 8 ส่วน x เท่ากับ 20 ลบ x ส่วน 8 นะครับคูณไขว้ได้ 64 เท่ากับ 20x ลบ x กำลัง 2 ย้ายข้างนะครับ ได้ x กำลัง 2 ลบ 20x บวก 64 อ่ะ skill แยกตัวประกอบหน่อย ได้เป็นสองวงเล็บ x x คูณได้ 64 บวกได้ลบ 20 ก็ต้องเป็นลบ 16 กับลบ 4 นั่นเองนะครับ เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ 4 กับ 16 นั่นเองครับ โจทย์อยากได้ค่าที่มากที่สุดก็ต้องเป็น 16 นั่นเองครับ ตอบช้อย 4 เนาะนี่คือตัวอย่างที่ 21